สวัสดีครับ ผมอาจารย์ต่อพงศ์ครับ เป็นองค์กรรับรอง ที่มีหน้าที่นะครับในการรับรองสถานะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพในสาขาวิชาชีพการบรรเทาสาธารณภัย สาขากู้ชีพครับ วันนี้คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะ ส่งหลักฐานนะครับส่งหลักฐาน ทั้ง สิบสาม หลักฐานนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไร นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกทีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปนะครับที่ ที่จะรวบรวมหลักฐานทั้ง สิบสาม หลักฐานเพื่อนะครับใช้ประกอบกับ การขอเทียบโอนประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ ก็เป็นรายการหลักฐานประกอบการพิจารณานะครับในการขอหนังสือรับรองนะแบบเทียบโอนประสบการณ์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็มี หนังสือรับรองการทำงาน หลักฐานที่สองคือใบกำหนดหน้าที่งาน หลักฐานที่สามคือใบประกาศนียบัตรนะครับ หลักฐานที่สี่คือวุฒิบัตรและหลักฐานอื่นนะครับ ในการฝึกผ่านฝึกการการผ่านฝึกอบรมนะครับหลักฐานที่ห้าวิดีโอที่แสดงการปฏิบัติงานนะครับ หลักฐานที่หกนะครับ ผลงาน จากการปฏิบัติงาน หลักฐานที่เจ็ดครับภาพถ่ายหรือผลงานนะครับที่ ออกปฏิบัติงานและมีภาพท่านทำหัตถการหรือในการช่วยชีวิตนะครับหลักฐานที่แปดคือหลักฐาน การ ได้รับรางวัลหรือเกียรติบัตรต่างๆนะครับหรือเป็นถูกเชิดชูเป็นบุคคลดีเด่นบุคคลที่มีผลงานดีนะครับ หลักฐานที่เก้าผลงานทางด้านวิชาการนะฮะเผื่อท่านมีนะครับเคยเขียนบทความและเผยแพร่นะครับ หรือมีเอกสารประกอบการสอนงานวิจัยต่างๆก็นำเสนอได้นะครับ หลักฐานที่สิบนะครับผลงานการเป็นวิทยากรนะท่านอาจจะมีการบรรยายนะครับถูกเชิญไปเป็นวิทยากรนะครับท่านก็อาจจะมีหนังสือเชิญจากหน่วยงานนะครับที่เชิญท่านไปก็สามารถนำมาเป็นหลักฐานได้นะครับ สิบเอ็ดนะครับ ผลงานทางโซเชียลมีเดียนะท่านอาจจะไลฟ์สดหรือ ลงผลงานผ่าน YouTube Facebook นะ Instagram TikTok ต่างๆได้หมดนะครับถ้านะครับเป็นผลงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการ ทำงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินหรืองานงานการกู้ชีพนะครับ สิบสองนะครับอีกหลักฐานหนึ่งคือข้อคิดเห็นจากบุคคลที่สามนะครับอาจจะเป็นนะครับเจ้านายผู้บังคับบัญชาท่านนะครับทำหนังสือรับรองหรือมีจดหมายรับรองจากเพื่อนร่วมงานนะครับหัวหน้างานนะครับให้ข้อคิดเห็นนะครับในการปฏิบัติงานหรือจากการบริการของท่านนะครับ สิบสาม เป็นหลักฐานอื่นๆที่ ไม่ใช่ หนึ่งถึงสิบสอง ข้อที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ อาจจะเป็นนะครับสมาชิกของสมาคมวิชาชีพต่างๆนะครับ หลักฐานทางด้านวิชาชีพใบประกอบวิชาชีพอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับ หลักฐานต่างๆทั้ง สิบสาม ข้อนะครับ ที่จะใช้ในการนะครับ มายื่นนะขอเทียบโอนประสบการณ์นะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับ คลิปนี้จะสอนวิธีนะครับ โดยการใช้นะครับประยุกต์การใช้ Google Drive นะครับ ในการเก็บรวบรวมหลักฐานทั้ง สิบสาม หลักฐานนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อเสนอต่อเจ้าหน้าที่สอบหรือองค์กรรับรองนะครับ ที่นะครับได้รับการรับรองก็คือบริษัท Emergency Medical Service Training Center จำกัดนะครับ ที่ได้รับการรับรองเป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะประยุกต์ในการใช้นะครับ โปรแกรม Google Drive นะครับ ในการรวบรวม จัดเก็บหลักฐานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อเสนอต่อเจ้าที่สอบอย่างไรครับ ครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านนะที่จะ รวบรวมจะต้องมีครับ Gmail นะครับของ Google นะครับ ก็จะต้องไปสร้างนะฮะ ให้ได้ อีเมล ของ Gmail ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับถ้าท่านได้นะครับ Gmail แล้วนะครับ ให้ท่านมานะครับล็อกอินเข้า Google นะครับ ลงทะเบียนด้วยอีเมลที่ท่านสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ไปที่สี่เหลี่ยมมุมขวาจุดๆด้านด้านขวาของจอนะครับ ไปที่แอป Drive นะครับ เป็น Google Drive นะครับ เป็น Drive นะครับ เข้ามา ถ้าท่านไหนนะครับที่เคยมีอยู่แล้วและมีการเก็บงานอยู่แล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่เคยมีก็จะไม่มีแฟ้มอย่างนี้นะครับ ถัดมาครับท่านต้องนะครับไปที่นะครับ มุมซ้ายนะครับ ที่มีเครื่องหมายบวก แล้วก็มีคำว่าใหม่นะครับ ให้กดนะครับ กด แล้วก็จะขึ้นเป็นมีแถบ Active ขึ้นมาคือเป็นมีโฟลเดอร์ มีอัปโหลดไฟล์ มีอัปโหลดโฟลเดอร์ ให้ท่านกด โฟลเดอร์ใหม่กดไปนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ให้ท่านพิมพ์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์นะครับ เช่นนะครับ ให้ตั้งชื่อนี้นะครับแฟ้ม แฟ้มผลงาน เอาใหม่ครับ แฟ้ม ผลงาน แฟ้มสะสม ผลงานดีกว่าครับ ผลงาน ก็ตามด้วยชื่อนายต่อพงศ์ นามสกุลนะครับ ส่งสีโรจน์นะครับ แล้วตามด้วย เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร สมมติท่านสร้างเสร็จท่านก็กดสร้างโอเคกดกดคำนี้นะกดคำว่าสร้างปุ๊บมันก็จะเป็นมาเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ตามที่เราตั้งครับ จากนั้นนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วครับ ให้ท่าน ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ที่ท่านสร้างขึ้น อ่า ดับเบิลคลิกนะครับโฟลเดอร์ที่ท่านสร้างขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเข้ามาแล้วครับท่านก็จะ เห็นเป็นว่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ ที่ไม่เห็นว่างก็คือนะครับ ผมได้นะครับ สร้างนะครับโฟลเดอร์หรือแฟ้มขึ้นมาตามนะครับ ตาม หลักฐาน สิบสาม ข้อนะที่ได้เสนอไปข้างต้นนะครับ อ่าก็จะมีหนังสือรับรองการทำงานนะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่หนึ่งโฟลเดอร์ที่สองคือใบกำกับหน้าอ่าใบกำหนดหน้าที่นะครับ การทำงานใบประกาศนียบัตร อ่าให้ครบ สิบสาม โฟลเดอร์นะวิดีโอ รางวัล ผลงานในโซเชียลนะครับก็คิดเห็นบุคคลที่สาม ผลงานทางวิชาการ ผลงานจากการปฏิบัติงาน ผลงานการเป็นวิทยากร หลักฐานอื่นๆนะครับ เช่นใบประกอบวิชาชีพ อ่าท่านให้สร้าง ครบนะวิธีสร้างก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เหมือนสักครู่ พอท่านเข้ามาในแฟ้มสะสมงานที่เป็นชื่อและเบอร์โทรท่าน ให้ท่าน บวกนะครับ กดที่บวกใหม่ปุ๊บอ่าแล้วก็กดที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ ไม่ได้ขึ้นให้ตั้งชื่อครับ ท่านก็ตั้งครับ อ่าโฟลเดอร์ที่หนึ่งโฟลเดอร์ที่หนึ่งก็คือหนังสือรับรองผลงานนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ สิบสาม โฟลเดอร์ นะ ทำจนครบสามโฟลเดอร์มันก็จะได้แบบนี้ครับอ่า เช่นนะครับมันก็จะเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆนะ เช่นโฟลเดอร์ที่หนึ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วนะ อ่ามันจะว่างๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ท่านก็เตรียมหลักฐานต่างๆ ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ท่านนี่แหละครับ สร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้ในไดรฟ์ D หรือไดรฟ์อะไรก็ช่างนะครับ แล้วท่านก็ ไปลากมาใส่ให้ตรงตามชุดให้ตรงตามแฟ้มนี้ก็ได้นะครับ เช่นถ้าท่านมีใบประกาศนียบัตรนะท่านก็ไปกดไว้ที่ โฟลเดอร์ใบประกาศนียบัตรอ่าดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บอ่า ก็ไปลากมานะครับ เดี๋ยวนะเพิ่มถ้าไม่ลากเราจะเพิ่มนะครับ หรือเครื่องหมายบวกบวกนี้ อ่าไม่ใช่ครับเอาใหม่ครับ เดี๋ยวนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่ะ วิธีที่ง่ายสุดคือไปลากมานะครับเดี๋ยวผมจะลากให้ดู อ่ะผมก็ได้โฟลเดอร์ผมเตรียมมาแล้วครับทีนี้นะครับนี่ก็เป็นทำเป็นหน้าจอสองช่องนี้ครับ อันนี้เป็นใบประกาศนะครับโฟลเดอร์ใบประกาศที่เราสร้างขึ้นใน Google Drive นะครับเราก็ลากครับ อ่าตัวอย่างผมจะลากอันนี้นะครับไปปุ๊บวางปั๊บนะครับ วางเสร็จนะครับ มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะครับ โหลดใบประกาศอะไรเงี้ย ตัวอย่างเป็นใบประกาศเจ้าหน้าที่สอบพยาบาลอ่ะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า ใบประกาศก็ขึ้นมาละ อ่า นะครับ ถ้าท่านมีอีกใบอันนี้ก็ปิดไปได้นะครับ ถ้ามีกี่ใบท่านก็ใส่เข้ามาเลยนะครับ ใส่เข้ามา หรือถ้าท่านมีนะครับ หลักฐานอื่น หลักฐานอื่น อ่า เช่น อ่า เช่น อาจจะเป็นการเป็นวิทยากรนะ ท่านก็ไปดู ว่าท่านมีไฟล์อะไรนะ ท่านก็ไปลากมาท่านอาจจะมีสไลด์นะ สไลด์การสอน การปฏิบัติหรือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หรือการ ซี พี อาร์ ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ภาพ แนะนำให้เป็น พี ดี เอฟ นะ มันจะรวมกันอยู่หลาย ถ้าเป็นไฟล์ภาพมันจะหลายหน้า ก็ลากมาใส่นะครับ ใส่จนครบนะฮะ จนครบเลย หรือเท่าที่มี หรือท่านไม่มีครบตามหลักฐานทั้งหมดนี้ก็ได้นะ ท่านมี อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ หรือท่านมีอันไหนมากน้อย ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกอันนะ เพราะว่าสไตล์ของการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือนักกู้ชีพหรือ บุคลากรทางการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ สายสอนอาจจะมีนะครับ ผลงานวิชาการการเชิญเป็นวิทยากรเยอะมากนะครับ สายปฏิบัติก็อาจจะต้องนะครับ ใส่ผลงานนะ การทำงานนะ ผลการปฏิบัติงานอย่างนี้นะครับ อันนี้นะ อ่าใบเคสนะ ท่านอยู่ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินท่านก็เอาใบเคสมาใส่ได้เลย ยิ่งมีร้อยเคสสองร้อยเคสยิ่งดีนะครับ จะได้แสดงเห็นถึง ความเชี่ยวชาญในการออกปฏิบัติงานนะครับ ใน ทักษะของการเป็นนักกู้ชีพระดับสามนะครับ ครับพอท่านใส่ไปได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับท่านจะต้องแชร์นะครับ กดตรงตรง ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังชื่อท่านชื่อแฟ้มท่านนะครับ โฟลเดอร์หลักนะ ที่แฟ้มที่มีชื่อนามสกุลเบอร์โทรท่าน อ่า แล้วก็ไปที่ เครื่องหมายบวกที่มีคนเครื่องหมายบวกที่เขียนว่าแชร์ แล้วก็ไปที่กดที่แชร์ อ่า <coughs> มันก็จะขึ้นนี่มาแล้วครับ ทีนี้ท่านต้องไปแก้ไขลิงก์นะครับ ตรงนี้ครับ การเข้าถึงทั่วไปท่านกดตรงนี้กดลงมาปุ๊บมันจะขึ้น มันมีเดิมมันจะขึ้นว่าจำกัดนะ อันนี้หมายความว่าถ้าท่านหลังจากนี้ท่านจะต้องแชร์ลิงก์เนี้ย ไปให้คนอื่นมันก็จะดูไม่ได้ ท่านต้องมากด ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่พอนะ พอเรากดทุกคนมีลิงก์แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มากดตรงนี้ ตรง ด้านขวานะครับ มันจะมีว่าผู้มีสิทธิ์อ่านผู้มีสิทธิ์แสดงความเห็น แล้วก็เป็น editor ให้ท่านกด editor นะ editor ทำไมต้องกดตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับถ้าท่านทำเสร็จครับท่านจะต้องส่งลิงก์นะครับ มาที่ อีเมลนะฮะเดี๋ยวอีเมลผมจะให้ใต้ ใต้คลิปนี้นะครับจะจะให้ใต้ใต้คลิปนี้ไว้นะครับ ท่านก็ส่งอีเมลมานะครับ ส่งลิงก์ส่งอีเมลที่มีลิงก์นะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีเพื่ออะไรครับถ้ากด enter นะครับเจ้าหน้าที่สอบจะสามารถเข้าไปดูและ แก้ไขหรือสร้างโฟลเดอร์ แยกนะครับ หลักฐานที่ท่านส่งมาบางอย่างที่อาจจะไม่จำเป็นไม่เข้าข่ายสมรรถนะของการเป็นนักกู้ชีพระดับสามครับท่านเจ้าหน้าที่สอบอาจจะ แยกสร้างโฟลเดอร์ แยกกลุ่มออกมาให้นะครับหรือ หรือท่านนะครับ อาจจะได้รับการติดต่อจากเจ้าที่สอบเพื่อให้นะครับ เพิ่มหลักฐานต่างๆเข้ามานะครับท่านก็จะเข้าไปตั้งนะครับโฟลเดอร์ใหม่ว่าเป็นหลักฐานเพิ่มเติมจาก จากการขอแจ้งเจ้าที่สอบท่านก็ไปสร้างแล้วก็ท่านก็ลากโฟลเดอร์นั้นใส่เข้ามานะครับ จาก ก็ จนเราก็ทำกันอยู่นี้ติดต่อเจ้าที่สอบจนสมบูรณ์นะครับ ทีนี้นะครับ พอทำเสร็จสิ้นปุ๊บครับตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์เนี่ยกดคัดลอกลิงก์อ่าคัดลอกลิงก์นะ อ่ามันจะบันทึกแล้วแล้วท่านก็ปิดไป ทีนี้ท่านก็ไปนะครับที่ Gmail นะครับก็เข้าไป Gmail นะครับ อ่ามันจะขึ้นเมลมานะครับ ท่านก็ไปวางลิงก์นะฮะที่เมื่อกี้คัดลอกลิงก์นะเขียนนะครับเขียนเมลอ่าเขียนเมล เพื่อที่จะส่งลิงก์เมื่อสักครู่นะครับที่ ท่านได้สร้างโฟลเดอร์ต่างๆขึ้นมานะครับเพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่สอบดูนะครับอ่านะครับ อ่าครับพอกดปุ๊บก็จะขึ้นมาแล้วครับให้เรากรอกนะครับอ่าแล้วก็ถึงใคร อ่าถึงถึงถึงผมเองนะครับตอพงอ่าอีเมลผมก็มีตอพงอ่า ตอพงหนึ่งหกเก้า at gmail dot com นะ อ่าเรื่องนะครับก็ใส่เรื่อง ส่ง ลิงก์ แฟ้มผลงาน แฟ้มสะสมผลงาน อ่า ใส่ชื่อด้วยนายต่อพงษ์นะจะได้ ไม่สับสนครับเพราะว่าจะมีคนส่งเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมจะได้รู้ว่าโอเคเป็น ไฟล์ของใครนะครับส่งสีโรจน์นะครับอ่าโอเค อ่าใส่เบอร์โทรก็ได้ยิ่งดีนะครับโทร จะได้โทรถามเลยครับ ถ้าเอกสารมาครบก็ใส่ไปเลยครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหกหกเก้า อ่ะก็ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับวางลิงก์นะครับ เมื่อกี้เราคลิกลิงก์ว่าคัดลอกแล้วก็คลิก คลิกขวาของเมาส์แล้วก็วาง อ่า เนี่ยเราได้นี่แล้วลิงก์มาแล้ว อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดส่งเลยครับ กดส่ง อ่า ลิงก์นี้ก็จะมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาดูมาพิจารณาดูครับว่ามันมันถูกต้องไหมโอเค แค่นี้ครับก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีผลงานอะไรเพิ่มเติมเราสามารถเพิ่มได้ตลอดเวลานะครับ เพิ่มได้ตลอดเวลาในนี้นะครับ ในนี้นะครับ ถ้าเพิ่มมาแล้วท่านก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่สอบหรือแจ้งผมก็ได้นะครับ ว่าโอเคผมเพิ่งไปอบรมมาเพิ่มหลักฐานใหม่ ก่อนที่จะพิจารณานะฮะ ก่อนจะเข้าพิจารณาในการประเมินนะครับ ประเมินสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ รีบนะครับ รีบนำส่งเลย จะมีการประเมินนะครับ โดยนะครับ องค์กรรับรองบริษัท Emergency Medical Service Training Center จำกัดนะครับ ที่ได้รับการรับรองเป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะนะฮะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพสาขากู้ชีพนะครับ จะเปิดทำการประเมินนะครับ หลักฐานที่กล่าวข้างต้นนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับเดือนเดือนเดือนกรกฎาคมประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบท่านนะครับห้าสิบท่านนะครับ ใครส่งก่อนก็ได้พิจารณาก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับรายละเอียดที่จะต้องมีค่าธรรมเนียมในการประเมินหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งนะหรือโทรมาสอบถามอีกครั้งนะครับ ว่าจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ในการขอรับการประเมินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นระเบียบของทางราชการโดยสถาบันครุวิชาชีพนะครับ องค์การมหาชนนะครับ จะเป็นผู้กำหนดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับที่นะครับที่จะสำหรับท่านที่จะมีมีความสนใจที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถรวบรวมนะครับ หลักฐานของท่านนะครับ โดยการสแกนนะครับ สแกนเอกสารเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่จะเวลาเราจะลากเข้ามาใน Google Drive มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หก เก้า หรือหรือนะครับ อีเมลและเบอร์โทรจะแปะไว้ที่ใต้ลิงก์ของคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ